ยิง โอ้โห บอลไม่ทัน เฮ้ย มันวาร์ปใส่ศพผมว่ะ ได้ ได้ บึ้ม มา มา มาแล้วเพื่อนมาแล้ว มา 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 มันแค่ไหนกันเชียววะ ดัด เอาดัด เอาดัด เอาดัดเหรอ เอาดัดเหรอ นี่ไงเจอวาร์ปไป
หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมผมขอแนะนำนี่เลยครับ Termcodegame บริการเติมเกมราคาถูก เกมมือถือเกมออนไลน์ทางร้านให้บริการมากว่า 4 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เติมเกม Mobile Legends ง่ายๆ เพียงใช้แค่ UID นะครับ ไม่ต้องให้รหัสผ่าน รับโบนัสเพชรสูงสุดถึง 30% เลยนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire PUBG Mobile Call of Duty และเกมอื่นๆอีกเยอะเลยครับ สามารถทักสอบถามทางเพจได้เลยนะครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าต้องนี่เลยครับ Termcodegame ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับผม
สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends Bang Bang Can you smile and crying to something wrong กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นฮีโร่ใหม่ Lukas นะครับเพื่อนๆ ซึ่งผมก็ยังไม่เคยเล่นสักครั้งเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาทำคลิปก็คือเล่นครั้งแรกไปเลยนะครับ ส่วนคลิปสอนเล่นเนี่ยเดี๋ยวไว้แบบผมลองเล่นหลายๆตาดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาสอนนะครับ วันนี้ผมอยากจะแบบมาเล่นสดๆแบบเล่นครั้งแรกเลยนะครับเพื่อนๆ ซึ่งจากที่แบบผมลองอ่าน skill แล้วเนี่ย ผมคิดว่าฮีโร่ตัวเนี้ยน่าจะเหมาะกับป่าแล้วก็ offlane นะครับ ผมว่าป่ากับ offlane อ่ะค่อนข้างเหมาะนะครับสำหรับตัวนี้นะ แต่ผมไม่รู้ว่าอันไหนมันจะเก่งกว่ากันนะ ส่วนไอเทมนี่โอ้เขาเล่นแบบ build tank กันนะฮะ เขาจัดแบบ build tank มานะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใช้แบบประมาณแบบ build tank ประมาณนี้แหละครับ โอเคครับเพื่อนตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับ แล้วคือตอนนี้คือแบบอีกฝั่งโดนน่ารำคาญมากนะ มีแต่ CC ทั้งนั้นเลยนะอีกฝั่ง คือแบบผมคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยมันแบบเป็นตัวที่แบบไม่ค่อยชอบ CC นะครับ โอเค อัพ skill ไหนก่อนอะผมว่าน่าจะ skill หนึ่งก่อนนะฮะ โอเค อีกฝั่งเขาก็มี Lukas นะครับ แต่เขาหยิบไปป่านะ ผมก็อยากหยิบไปป่านะครับ แต่ว่าฝั่งเรามีคนป่าแล้ว จ้าเอ๋เพื่อน โอ้โห โอ้ย คือเหมือนเราต้องเก็บ stack ก่อนนะครับ 2 ครั้งอะเฮ้ย เราตายปะเนี่ย โอเค โอ้ย ตาย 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 โอ้ย สู้รัดต้นเกมไม่ได้ <laughs> 2 stack ครับ เอาดี เอาดีเพื่อน เอาดี ก็เอาดี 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 หิวเหรอ โอเค stack กับ creep ธรรมดาได้ครับ เนี่ยครับ เหมือนถ้าเราตีธรรมดาไป2ครั้งใช่ไหม มันจะมี stack สายฟ้า ถ้าแบบตอนเรา1 stack อ่ะ เราจะแค่พุ่งชนเฉยๆนะครับ จากที่ผมอ่านนะ แต่ถ้า2 stack อ่ะ มันจะสามารถแบบ stun อีกรอบหนึ่งได้นะครับ โอ้โห เขาฆ่ากันรัวๆเลยฮะ เนี่ยครับ ผมว่าถ้า stun อันนี้มันแบบมันเท่มากนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันแรงหรือเปล่านะ <laughs> แต่ผมคิดว่าน่าจะแรงนะฮะ โอเค เข้าข้างหลัง สะท้อนสู้เลยฮะ แต่เขาไม่น่าสู้กับเราละ โอเค โดดสับ โอเค ulti นี่เป็นท่าแปลงร่างใช่ไหม น่าจะได้แปลงร่างได้แล้ว ผมไปเล่นตรงไหนดี เล่นตรงนี้เลยละกัน เอ้ย ปล่อยไปก่อนนะฮะ เอา ต้นเกมห้าว ต้นเกมห้าว เฮ้ย เฮ้ย ผมจะรอให้คีปมานี่เข้าป่านะครับเมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ย มีคนตีนี่อยู่ครับ สวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อน โอเค โอ้โห ผมแปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย ควรตี โอเค แล้วอันนี้อ่ะ คืออะไรอ่ะ ไม่รู้นะฮะ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปลองนะฮะ stack ไปก่อน โอเค อุ้ย แต่เอาดัตเขา save อยู่นะฮะ เขาน่าจะแบบรอเล่นเรา late game นะฮะ แต่เอาจริงๆอ่ะ เราเป็นตัวที่แบบ ผมเห็นเซตแนะนำมันเป็นกึ่งแทงไง ผมว่า late game มามันก็น่าจะถึกระดับหนึ่งอยู่นะฮะ แต่ว่าผมจะไม่ได้ออกแท้งล้วนอะไรขนาดนั้นนะ ผมจะเน้นไปทาง damage มากกว่านะ ต้องรอดูก่อนว่าแบบจะยืนอีกฝั่งไหวหรือเปล่านะฮะ เฮ้ย อุ้ย อ๋อ มันติด creep ด้วย ผมนึกว่ามันไม่ติด creep นะครับ skill เนี้ย สับมาดี มาดี โอเค โอ้ เพื่อนเรายังโหดเลยฮะ เราไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งครับ ตอนนี้ แปลงร่างเมื่ออยู่สถานีความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น ทุกอย่างเพิ่มขึ้น skill effect ใหม่ ผมไม่เห็นที่มันขึ้นบอกว่ากันซีซีนะ อ๋อ เหมือนไอ้ stack ข้างล่างหลอดเลือดเรานี่เหมือนว่ามันจะเป็น stack ที่แบบทำให้เราใช้ ulti ได้นะครับ อย่างเดียวนะ แปลงร่าง แปลงร่าง อุ้ย อุ้ย flicker หนี flicker หนีเหรอ เอา โอ้ มีปล่อยบอลเก้าหางด้วยฮะ โอเค ต่อมาผมออกเป็นนักล่าโจมตีนะ เฮ้ยนี่ไงเจอ Lukas อีกฝั่งฮะเฮ้ยเขาแปลงร่างมาเลยฮะแต่เรายังไม่มีร่างแปลงนะฮะ เฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเอามันหน่อยเอามันหน่อยเพื่อนเราจะตาย มาดูดเลือดสวนดูดเลือดสวนไม่ทันนะเฮ้ยเพื่อน เพื่อนเอาตัวนี้เอาตัวนี้ อย่าบอกนะไม่ได้สักตัว เอามันเพื่อน โอ้เสียดายครับเมื่อกี้เราไม่มีอันตีนะ เฮ้ยเพื่อนเราเฮ้ยตายเองปะนะ ตายเองนะครับทรงนี้ตายเองแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยไอ้เฟสลินเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพื่อนอย่าเพื่อน บึ้มโอ้โหทำไมมันไม่แรงเลยครับเนี่ย skill เรา <laughs> บอลเก้าหางเราอะอย่างอลังการเลยอะ ยิงไว้หน่อย เฮ้ยโอ้โห มาผมสวนนะครับผมสวนนะครับเอาดัดเอาดัดเอาไม่ลง เอาไม่ลงก็ตายเองดีครับโอ้ ผมมากับใครดูด้วยครับผมมากับเอสเตดนะ เฮ้ยตรงนู้นเขานัวกันเราใกล้ได้ ulti แล้วครับอีกนิดนึง อีกนิดนึง stack ulti เรา บอลเก้าหาง โอ้โหบอลเก้าหางไม่โดนเอ้ยเอ้ยโดน stun <laughs> โอ้ยยยยควรเล่นควรเล่นใจเย็นเพื่อนเราล้อเล่นนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้โหผมมัวแต่ดูเพื่อนข้างล่างโดนตรงนี้ละเรียบร้อย อะไรครับเนี่ย เอ้ยเล่นมาหน่อยเพื่อน โอเค เฮ้ยเอ้ยสวยเพื่อน เอ้ยฟิกเลยเหรอฟิกเลยเหรอพี่ อาดัดพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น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 โอ้โหเพื่อนผมช่วยชีวิตแบบนี้ผมต้องตอบแทนด้วยการ เอาศพมันมา ย่า เอ้ยก็ไม่ถึงเฮ้ย เฮ้ย บังอาจบังอาจมากบังอาจมากเลยเลยเลยผมเลยเลยจังหวะนี้ผมเอาสุดครับจังหวะนี้ มา ตี โอเคเฮ้ยแต่ว่าเลือดเราเด้งเยอะอยู่นะครับ โอเคพุ่งโอ้โหข้ามคือใหญ่ไม่ได้ด้วยฮะติดด้วยติดตะละลิดติด
Turret has been destroyed.
เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นเพื่อนเฟรลินใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุยกันในหนุ่ม อีกฝั่งเขาซีซีเยอะไงถ้าแบบไม่ค่อยมีซีซีอ่ะผมแบบผมบุกได้ยาวๆเลยนะ เฮ้ยโอ้โหใส่เลยเหรอ ใส่เลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อน ตายก่อนนะ เพื่อนเอาวันเอาวันโอ้โหมันข่วนยับเลยมันข่วนยับเลย เออ ผมนึกว่าแบบถ้าผม ulti ไปแล้วแบบ skill มันจะรีนะฮะสรุปมันไม่รีนะ โอเคต่อไปผม ออกเป็นราชินีแล้วกันนะฮะ โอ้โหไอตัวเฟสลินเนี่ยแบบมันยืนได้นานมากนะเพื่อนๆแล้วแบบซีซีมันมีด้วยไง มาแล้วเพื่อนเรามากอบกู้สถานการณ์ให้เฮ้ยอย่าทำอย่าทำเอเตผม เฮ้ยอย่าเพิ่งยอมเพื่อนเดี๋ยวเราโชว์เดี๋ยวเราโชว์อย่าเพิ่งยอมดิ โอเคเขาผลักแล้วฮะ มาแปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย ยิงโอ้โหบอลไม่ทันเฮ้ยมันวาร์ปใส่ศพผมว่ะได้นี่แหละมันทำให้คนเก่งขึ้นเพราะแบบนี้แหละฮะ นะผมเปลี่ยนท่านั่งเลยบอกเลย บึ้ม มา หนุ่ม อยู่ไหน มาแล้วเพื่อนมาแล้ว มา มันแค่ไหนกันเชียววะหืมโอเค ขวน ไปดีกว่าครับไปดีกว่าครับ มาเพื่อนหลอดไหมหลอดไหมเรามีป่านะเฮ้ย ฮันแน่เขาเล็งเราซะด้วยก็มาดี มาดิ เอ้ยไอเฟสลิน ต้องฆ่าเฟสลินทิ้งก่อนครับเฟสลินคือแบบยืนนานมากนะ เอ้ย สวย มา กดสะท้อนมาสวยเรามีเอ้ย skill ผมหมดนะโอ้โหเสียดาย เฮ้ยเอาดัดเอาดัด เอาดัด เอาดัดเหรอเอาดัดเหรอ นี่ไงเจอหวาไปคืนดี บอกแล้วคุณปลุกพลังในตัวผมเหรอครับสไลด์ติดไปทีนึง หลอดเพื่อนหลอด โอเค ผมได้ปีกมาแล้ว เอ้าอีกฝั่งยอมเฉย <laughs> เฮ้ยคุณมาปลุกพลังในตัวผมแล้วคุณไม่ให้ผมระบายแล้วคุณกดยอมใส่ผมแบบนี้เหรอ
Victory!
โอ้ยเราอดได้ MVP เลยนะครับเมื่อกี้ ไม่มีโอกาสได้โชว์ โอ้ดูดิ มันกดยอมใส่อ่ะ โอ้โห แล้วมันหัวเราะใส่ด้วยอ่ะตอนจบอ่ะเอ้ย มันไส้ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อากัสเอ้ยไม่ใช่อากัส Lukas นะฮะเออคือแบบมันเล่นมันมากนะครับเพื่อนๆแบบจังหวะ fight คือแบบมันมากอ่ะ เนี่ยคือแบบถ้าแบบผมเริ่มได้ fight แล้วอะอีกนิดเดียวผมจะเอา MVP มาแล้ว แต่มันกดยอมใส่ผมก่อนนะเพื่อนๆดูดิโอ้โห โอเคครับเพื่อนๆก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ <laughs> สนุกมากครับคลิปนี้บ๊ายบายครับเพื่อนๆเจอกัน